วันนี้แมนต้าก็บานออกมาแล้วค่ะ บานแบบแบะแบะยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไม่สวยเลยนะ เดี๋ยวป้าทุนดีจะตัด
ป้าทุนด
แล้วก็ให้เขาแตก
ี แกมีเรื่องเล่า
ดอกใหม่ค่ะ
เรื่องหนักเรื่องเบา
ส่วนน้องเรดบาคาร่านะคะมาตามนัดค่ะ
แกก็เล่าเล่าไป
ป้าตัด
เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักอาหารจานหลัก
กิ่งจน โกรนอ่ะ แล้วเขาก็แตกดอกใหม่ วางแผนว่า
แกชอบกินผัก
เดือนกุมภาพันธ์นะคะเขาจะออกดอกให้ป้าได้ใช้งานเขาล่ะ
แกก็เล่าเล่าไป
วันนี้
ป้าทุนดี
4-5 กระถางค่ะ
แกเที่ยวมาเยอะ
ออกทุกกระถางดอกหนึ่งมั่งสองดอก
แล้วแกก็เพ้อมาเล่าเล่าไป
เรดบาคาร่าค่ะไม่จุกจิกจู้จี้นะคะ เลี้ยงเขาดีๆอ่ะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้
ให้ปุ๋ยให้น้ำ ฉีดพ่น สารที่กันแมลงอะค่ะ
เพื่อป้า
แต่ป้าใช้สารธรรมชาตินะคะ เคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ น้ำยาล้างจานกับน้ำส้มสายชูจางๆ แต่บางต้นน่ะก็โดนเจาะดอกทะลุทะลวงอ่ะ เดี๋ยวป้าต้องใช้หมัด
ป้าทุนด
อันีนี้มาแบบสาวแฝดค่ะ
แกมีเรื่องเล่า
ใน
เรื่องหนักเรื่องเบา
อยู่คนละกิ่งนะคะ
แกก็เล่าเล่าไป
แต่คู่กันแล้วก็พยายามชะโงกหาแดดด้วย
เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักอาหารจานหลัก
เดี๋ยวป้าจะต้องเลื่อนเขาละให้ไปอยู่ในที่เขาชอบ
แกชอบกินผัก
เขาชอบแดดนะคะ อันนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงอะค่ะ
แกก็เล่าเล่าไป
แดดน้อย แต่ก็พยายามจะชูช่อ
ป้าทุนดีแกเที่ยวมาเยอะ
ดอกนี้ป้าไม่กล้าเอ่ยชื่อจริงๆด้วย
แล้วแกก็เพ้อ
เพราะ
มาเล่าเล่าไป
รู้สึกว่าจะจำผิดผิดพลาดพลาดมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้
กลีบเป็นชั้นน่ะ
สักหน่อยเป็นไร
เหมือนดอกลักเล่ แล้วก็มีดอกอ่อนๆออกมาเป็นช่ออีกแล้วค่ะ
เพื่อป้าทุน
รู้สึกเขาจะถูกใจปุ๋ยที่ป้าให้นะ เดินผ่านไปไม่ได้เลยค่ะ ดอกนี้หอมกวักมือเรียกเลยเชียวค่ะ ชูเอมานูเอลนะ ป้ายืนยันว่าจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวจะหาที่อยู่ที่เขาชื่นมื่นนะ กำลังไปสั่งร้านไม้ไผ่อะค่ะ ทำให้เขาเลื้อยเกาะขึ้นที่สูงนะ มีหลายยูทูบเบอร์แนะนำว่าเขาสูง 4-5 เมตรนะคะ ป้าจะไหวไหมนะ่ะ แต่ป้าจะตอนเขาให้เหลือแค่3 เมตร หรือแค่2 เมตรก็น่าจะพอไม่งั้นป้าจะต้องชะโงกดูดอกเขานะคะ อันนี้ก็เป็นมอนค่ะ หอมเหมือนกัน แต่ป้าไม่ทราบว่ามอนอะไรอะ เริ่มสับสน เพราะอยู่กันหลายกระถางมอนทั้งนั้นนะคะ ดูนี่ค่ะ แมลงเจาะดอกของป้า น่าจะเป็นเจอรี่เจนนิ่งนะ เดี๋ยวจะปราบโดยไตรซานค่ะ ซื้อมาหลายเดือนละ แต่ใจไม่ถึงไม่อยากใช้อ่ะ กลัวเป็นอันตรายกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ดูค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันโดนแมลงนะคะ ซกมกเลยค่ะ อันนี้เป็น มอนไกลกังวลค่ะหรือไม่ได้เลยแมลงพวกนี้ป้านึกชื่อไม่ออกอ่ะโดนแมลง
เนี่ยนะคะ
ทั้งหมดออกมากี่ดอกเนี่ย 5-6 ดอก โดนแมลงเล่นไปแล้ว3 ดอกค่ะแต่ป้าจะทน ให้เขาบานก่อนจะได้รู้ว่าเขาคืออะไรนะคะ ก็เรดบาคาร่าค่ะ แตกยอดอ่อนอีกแล้วนะป้าชื่นใจกับเธอจริงๆนะตัวเอง คลิปต่อไปของป้านะคะ จะย้ายกระถางเล็บครุฑเรียกว่าไงคะ เล็บครุฑรังกาเนี่ย ป้าปล่อยให้เขาพิงอยู่กับต้นไม้นะใบก็ไม่โตค่ะเดี๋ยวหาที่อยู่ให้เขาใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะ ที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะกดไลค์แชร์ติดตามให้กับป้าทุนดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะไตรซานบอกว่าเป็นชีวพันธุ์กำจัดศัตรูพืชนะป้าซื้อมาหลายเดือนแล้วล่ะไม่กล้าใช้อ่ะ เพราะอ่านข้างกล่องแล้วข้างกระป๋องแล้วมันหวาดเสียวหวาดเสียวค่ะแต่คงต้องตัด กัดลิ้นใช้นะคะเขาจะหมดอายุเดือนกุมภาพันธ์นี้ละบอกว่าให้7 วันใช้ครั้งหนึ่งเดี๋ยวป้าคงต้องซื้อเสื้อกันฝนซื้อถุงมือ มาใส่ขณะที่ใช้ฉีดพ่นนะคะ เราระวังไว้ก่อนค่ะ